ช่วยกันไขปริศนาไม่รู้อะไรกันนักหนาเกิดมาหลายต่อหลายคนไม่เคยพบเคยเห็นฮะทำข่าวน้ำท่วมมาทำไมถึงมีด่าทำไมถึงมีปลาทำไมถึงมีปืนได้เหตุการณ์นี้ไขปริศนาเขตปกครองพิเศษเขต 8 เขต 8 หาดใหญ่ไม่รู้อะไรดุจริงดุดันยิงสนั่นหวั่นไหวพี่กู้ภัยไปเมื่อวานนี้ครับเหตุการณ์ที่ท่านเห็นคือเมื่อวานนี้พี่กู้ภัยยังงงน้ำลงแล้วนะน้ำลงแต่ยังคงมียิงครับ
เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เนี่ยอันนี้คือทำไมอ่ะยิงทำไมอ่ะ เมื่อกลางวันนี้หมดแม็กไป2แม็กอ่ะ รัวด้วย
ดุจริงยิงทุกวัน
ครับ
กู้ภัยงงว่าน้ำมันเริ่มลงแล้วอ่ะพี่กู้ภัยก็จะเข้าไปให้การช่วยเหลือน้ำเริ่มลงก็ยังคงยิงพี่กู้ภัยอยู่ดีพี่กู้ภัยสันกำแพงเชียงใหม่เหรอ
เมื่อกลางวันนี้หมด
ชุดนี้มาไกลมากกู้ภัยสันกำแพง
แล้วเขามาจากเชียงใหม่เขาไม่รู้ทางไม่รู้อะไรอยู่
อย่าว่าแต่เชียงใหม่เลยอยู่กรุงเทพไปช่วยอยู่ปากน้ำสมุทรปราการไปช่วย
แล้วก็งง
ก็ไม่รู้แต่อยากจิตใจอยากจะเข้าไปช่วยอยู่แล้วดังนั้นระหว่างที่เข้าไปช่วยก็ตกใจยิงกันสนั่นหวั่นไหวยิงทำไมยิงอีกแล้วกลางวันมันก็ยิง2แม็กพี่เขาบอกแล้วนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดฮะย้อนไปคือกู้ภัยเข้ามาไกลมาเป็นพันไมล์เป็นพันกิโลพอเจอแบบนี้แล้วเป็นไง
ขอข้าว
ใจอยากช่วยแต่กลัวด้วยว่าหากเข้าไปช่วยจะซวยมีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่ต้องดูแลอยากจะมาตายที่นี่ไหมไม่สุดท้ายต้องปิดจ็อบฮะถอยกรุดออกมาบรรยากาศอีกรอบหนึ่งฮะ
ทีมอาสานะครับเจ้าหน้าที่อาสาที่กำลังจะไปแจกข้าวขอยกเลิกภารกิจก่อนนะครับเนื่องจากมีเสียงปืนในพื้นที่นะครับ ตรงนี้เป็นพิกัดไหนครับ พิกัดตีนสะพานร1นะครับ เสียงปืนมาจากปาก ซอยปากว่าซอย1ซอย2นะครับ ไม่รู้หลังไหนนะครับยิงปืนขึ้นมานะครับตอนนี้ไม่ปลอดภัยกับทีมงานขอยกเลิกก่อนนะครับขอยกเลิกภารกิจครับ
ขอยิงที่ครับได้รู้ครับตรงไหน
อ๋อ เอ้า เนี่ยครับทุกคน
ยิงทำไม
ก็มา
ตอบไม่ได้เลยนะนี่คือพื้นที่เขต 8 นะรุนแรงดุดันยิงกันสนั่นหวั่นไหวไม่ใช่ยิงแค่ครั้งเดียวยิงหลายต่อหลายทีขนาดล่าสุดนี่ก็ยังคงมีการยิงต่อไปครับ
แล้วเจออย่างนี้ทุกทีมนะคะ ทีมที่รับผิดชอบดูแลเขต 8 เป็นทีมพี่บิณฑ์ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะคุณผู้ชมพอลูกน้องทีมของตัวเองผู้ที่อยู่ในทีมร่วมกันเนี่ยโดนยิงปืนไล่หลังพี่บิณฑ์ยกมือเลยยกมือไหว้เลยขอลาผมไหว้นะอย่ายิงพวกผมเลยพวกผมตั้งใจมาช่วยค่ะ
ผมว่าเลยนะฮะ เพราะว่า <clears throat> หนึ่งก็คือการทำงานของพวกเราเนี่ย เราทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อพี่น้องประชาชน เราไม่ได้ไป เบ่งไม่ได้ไปแบบโอ้อวดไม่ได้ไปท้าทายอะไรใครเลยอาจบางครั้งการทำงานของเราโอเคมันก็ต้องใช้เวลาบางทีกระแสน้ำมันเชี่ยวแรงมากบางทีเจ็ตสกีของเขาเนี่ยมันต้องใช้แรงว่าเพื่อจะฝ่าน้ำฝ่ากระแสนี้ไปบางทีมันอาจจะเป็นคลื่นที่ลูกใหญ่บ้างอะไรบ้างแต่ด้วยความที่เขาอยากเข้าไปช่วยบางทีเขาเอาข้าวไป นะครับ ไปหาคนที่แบบเขาสามารถติดต่อได้เพื่อจะไปรับเขาออกมา บางครั้งบ้านอื่นอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมต้องอะไรงี้ไปไล่อะไรเงี้ยที่ผม ขอโทษจริงๆนะ
พี่บิณฑ์ยกมือก่อนเลยค่ะ
ยกมือฮะ
พี่บิณฑ์ยกมือไหว้ก่อนเลยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะคะอยู่ในทีมของมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะออกมาวิงวอนยกมือไหว้ขอเถอะครับพี่น้องผู้ประสบภัยเขต 8อย่ายิงอย่าตะโกนด่าอย่าขับไล่กู้ภัยแบบนี้เลยกู้ภัยตั้งใจมาทำงานเพื่อส่วนรวมเพราะบางทีเนี่ยมันคือเข้าใจว่าบางเรื่องน่ะมันกระทบกับสิ่งที่ พี่ๆเขากำลังประสบภัยแต่พี่กู้ภัยก็ต้องทำงานแข่งขันกันกับเวลาค่ะแล้วที่ผ่านมาทำมาหลายพื้นที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนยิงไล่หลังมา3 รอบแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ละจุดแต่ละครั้งโอ้โหพี่กู้ภัยเองเขาก็ไม่รู้ว่าคือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงต่อได้บ้างคือเขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้ว
ครับ
แล้วแต่ละวันที่ยิงเนี่ยบางครั้งเกิดข้อสงสัยเลยว่า
ร่วม
กระสุนพี่มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
อืม
รู้คุณค่า
ใครยิงวะ
ทำไมตรงนั้นน้ำขึ้นเหรอ ชวนซาเล่ไปซาเล่ไม่ไป
อันนั้นเขายิงปืนเหรอ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เนี่ยอันนี้คือทำไมอ่ะยิงทำไมอ่ะ เมื่อกลางวันนี้หมดแม็กไป2 แม็กอ่ะ รัวด้วย
นี่แหละคือคำถามว่าแล้วยิงทำไม
เฮ้ย
หลายรอบมากนะ
ยิงผมทำไมทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันด้วยนะคะ
เอาอีกแล้วหมดแม็ก2 แม็กเมื่อตอนค่ำนี่
ครับ
คือพี่ๆเขาเนี่ยเข้าไปเอาข้าวเอาน้ำไปแจกในพื้นที่ซอย 8 แต่ว่าโดนยิงไล่หลังมาแบบนี้พี่เขาก็ใจเสียเหมือนกันนะ
ครับ เหตุการณ์ยิงเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ว่าจะยิงขู่ยิงไล่ในพื้นที่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยมันไม่ปกติแน่นอนฮะเพราะว่าถ้าเกิดดูในสถานการณ์แบบคนทั่วๆไปคือถ้าเราเป็นผู้ประสบภัยกู้ภัยมา
ครับ
เราต้องให้เขาช่วยเหลือเราต้องไม่ไล่เขาไป
กวักมือเรียกยังง่ายกว่า
ซึ่งเรื่องนี้พอมีความผิดปกติเสร็จปุ๊บนี่เราต้องการคำอธิบายนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดนั้นหมอหมูครับหมอหมูออกมาวิเคราะห์พฤติกรรมของคนที่ประสบภัยอยู่ในเขต 8 แล้วก็ยิงปืนไล่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแบบนี้หมอหมูบอกว่า มันเป็นสภาวะไม่ปกตินะครับคุณผู้ชมเพราะว่าร่างกายของผู้ประสบภัยบางส่วนเนี่ยอาจจะมีภาวะทางจิตเป็นทุนเดิมบางส่วนอดข้าวอดน้ำอดอาหารนานหลายวันจนร่างกายเกิดความเครียดแล้วก็ส่งผลให้สมองทำงานผิดปกติครับ
กรรมผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ใช้ปืนไล่ยิงทีมกู้ภัย สวัสดีครับหมอหมูพูดจริงนะครับเหตุการณ์ที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมกลับใช้ปืนไล่ยิงทีมกู้ภัยฟังดูเหมือนคนใจร้ายแต่ในมุมแพทย์นิติเวชนี่คือสัญญาณสมองกำลังทำงานผิดปกติอย่างชัดเจนครับ ในภาวะน้ำท่วมหนักคนเราจะเข้าโหมดสู้หรือหนี ฮอร์โมนเครียดหลั่งน้ำขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้สมองส่วนเหตุผลปิดสวิตช์ทันทีเหลือแค่สมองส่วนเอาตัวรอด เสียงเจ็ตสกีที่กำลังเข้ามาช่วยบางคนจะตีความผิดว่ามีคนบุกรุกมาปล้นบ้าน นี่คือภาวะ acute stress reaction ตอบสนองเร็วเกรี้ยวกราดและคาดเดาไม่ได้ อีกกลุ่มคือภาวะสับสนเฉียบพลัน delirium เกิดได้จากการไม่กินไม่ได้นอนขาดน้ำขาดเกลือแร่อยู่ในบ้านที่ไฟดับหลายชั่วโมงหลายวัน สภาพนี้ทำให้หลงผิดชั่วคราวคิดว่าคนที่กำลังช่วยคือคนร้ายมองทุกอย่างเป็นภัยปืนเลยถูกหยิบขึ้นมาโดยไม่ทันคิดและยังมีผู้ประสบภัยบางรายที่มีโรคประจำตัวทางจิตเวชเช่นโรคจิตเภทน้ำท่วมเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีให้โรคกำเริบ เขาไม่ได้ตั้งใจร้ายแต่เขาได้ยินเสียงที่ไม่มีอยู่จริงหรือคิดว่ามีคนจะมาทำร้ายครอบครัว นอกจากนี้ยังมีภาวะถอนสุราสารเสพติดค้างๆทำให้เพ้อสับสนประสาทหลอน ในวิกฤตแบบนี้ความหวาดระแวงเพิ่มขึ้นหลายเท่าดังนั้นหมออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าคนที่ยิงกู้ภัยไม่ได้เกลียดกู้ภัยแต่สมองเขากำลังเผชิญภาวะเครียดหวาดกลัวสับสนจนระบบเหตุผลล้มเหลวในเสี้ยววินาที นี่คือความจริงในสถานการณ์ภัยพิบัติที่เราต้องเข้าใจเพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมได้ในครั้งต่อไปครับ หมอหมูวีรศักดิ์ พูดจริงไม่แต่งวิเคราะห์
หมอหมูออกมาอธิบายตามทฤษฎีที่คุณหมอมีความรู้และก็เชี่ยวชาญเลย
อันนี้มันคือหลักของสมองเลยนะ
หมอหมูครับสนิทกันอยากใช้คำว่าโคตร ฉีกมากเลยไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยฮะ
ครับแต่ว่าหมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีเนี่ยถ้าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับออกมาวิเคราะห์ให้เราเห็นถึงพฤติกรรมเลยก็ตามที่บอกไปว่าเฮ้ย กู้ภัยจะไปช่วยอ่ะแล้วตรงนั้นน่ะมีแต่ผู้ประสบภัยมันมีเหตุผลอะไรทำให้ต้องยิงปืนออกมาไล่เหรอ
ใช่ไหม
ยิงทำไมอ่ะ
มันไม่ปกติเลยหมอหมูก็เลยต้องออกมาวิเคราะห์ตามสภาพการที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมหมอหมูบอกว่านี่คือสัญญาณการที่บ่งบอกว่าสมองนั้นทำงานผิดปกติเกิดจากน้ำท่วมหนักเนี่ยเครียดฮอร์โมนความเครียดหลั่งออกมาหลังจากพบว่าน้ำขึ้นอย่างรวดเร็วสมองส่วนเหตุผลปิดสวิตช์ก็จะเหลือแค่ส่วนเอาตัวรอดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเหลือส่วนเอาตัวรอดเจ็ตสกีวิ่งมามีเสียง
เมื่อกลางวันนี้หมดแม็กไป2 แม็กอ่ะ รัวด้วย
นปุ๊บจะถูกตีความว่าเป็นผู้บุกรุกจะเข้ามาทำร้ายเขาหรือเปล่ามาปล้นเขาหรือเปล่าสมองก็เลยสั่งการเอาตัวรอดก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ลั่นไกออกไปหรือแสดงออกพฤติกรรมในเชิงเกรี้ยวกราดนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้จะเป็นภาวะสับสนเฉียบพลันเป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยขาดน้ำขาดอาหารขาดเกลือแร่นานติดต่อกันหลายๆวันแล้วต้องอยู่ในบ้านที่ไฟดับหลายวันกลางคืนก็เครียด
ค่ะ
กดดัน
มองไม่เห็นอะไรขับถ่ายลำบากแล้วมันจะเป็นภาวะหลงผิดชั่วคราวคิดว่าคนมาช่วยคือคนร้ายมองทุกอย่างเป็นภัยไปหมดอะไรอยู่ใกล้มือปืนอยู่ใกล้มือหยิบขึ้นมาโดยไม่ทันคิดแล้วก็ลั่นไกออกไปแล้วยังไม่นับรวมนะครับกลุ่มผู้ประสบภัยบางส่วนที่อาจจะมีอาการจิตเวชเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วน้ำท่วมเกิดความเครียดเกิดภาวะกดดันก็ไปกระตุ้นให้อาการกำเริบหมอหมูทิ้งท้ายมีหลอนยาด้วยถอนสุราหลอนยาก็
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อันนี้คือ
รวมกันหมด
คือ มีสารเสพติดปกติหาได้แต่น้ำท่วมมันขาด
เมื่อกลางวันนี้หมดแม็กไป
ค่ะ
พอมันขาดเสร็จปุ๊บ
2 แม็กอะ
จะลงแดง
ร่างกายก็มีภาวะตอบสนองออกมาแบบนี้ควบคุมไม่ได้
อ๋อ แต่ว่าเรื่องสมองอันเนี้ยพี่คิงก็เรียนมาเหมือนกันนะอาการมันจะคล้ายๆอย่างนี้เลยพี่ตำราเดียวกันค่ะคือที่เรียนมาคือตำราสูตรพี่คิงเป็น
ตำราเดียวกันไหม เหรอ
anti aging เนาะคนที่พวกกินยาลดน้ำหนัก
อ๋อ
จะมีอาการคล้ายอย่างนี้เลย
ถอนยาถอนยา
หลอนเพราะว่าพอไม่กินข้าวไม่มีสารอาหารไม่มีแร่ธาตุระบบสมองมันทำงานเปลี่ยนไป
อาจารย์ฮะ ไม่มีตำราฮะ
<laughs>
ทำข่าวมาแล้วทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
น้ำท่วมเจอมาแล้วหลายรอบใหญ่ๆๆเหนือกลางอีสานเขาก็เป็นแบบนี้ติดบ้านอยู่
ครับ
3-4 วัน
ไม่ได้กินไม่ได้นอน
ไม่เคยเห็นมีใครเอาปืนมายิงเลยไม่เคยมีเห็นใครมึงดามาพาโวย
เขาก็ไม่เห็นมีอาการอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะยิง
ครับ
ไม่เคยเห็นครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ตำรานี้ทำไมมันถึงเฉพาะเจาะจงกับเขต8
ทำไมอ่ะ เมื่อกลางวันนี้
เขาอาจจะต้องแยกกันพี่ต้นคือพยายามจะวิเคราะห์ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่พฤติกรรมนิสัยส่วนตัวพยายามจะดูเป็นร่างกายก่อน
แต่คุณหมอก็แบ่งไว้หลายกลุ่มนะว่า 3กลุ่มนี้เป็นไปได้
ค่ะ
ฮะ
เกิดเครียดจัดไม่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็มีภาวะทางจิตเป็นทุนเดิม
แต่ยิงปืนมีความผิดตามกฎหมาย
มีแน่นอน
ถ้าหากตำรวจยังมีอยู่ยังสามารถใช้งานตำรวจได้ต้องไปดำเนินคดีกับผู้ที่ใช้อาวุธปืนครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นรอบกลางวันกลางคืนหรือตอนไหนก็ตามที